สวัสดีด้วยครับผมนะครับ icemas นะครับวันนี้เราจะมาสุ่มกาชาตู้ชุดซัมเมอร์กันนะครับ ก็ตอนแรกผมก็จะเก็บเพชรไว้สุ่ม ตู้ของเมเฮกเชอร์ออฟทันเดอร์นะครับ ก็ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่สุ่มตู้นี้ละ แต่ว่าพอดีว่ามันมีชุดที่ผมพลาดและผมตอนนั้นผมไม่ได้ฟาร์มอีเวนต์มันนะครับก็ เนื่องจากขี้เกียจนะครับ แล้วก็ติดติดเกมอื่นอยู่ด้วยตอนนั้นนะครับ ตอนซัมเมอร์ปีที่แล้วนะครับถ้าจำไม่ผิด ซึ่งนะครับตู้ตู้นี้นะครับก็เท่าที่ผมมองนะครับมันก็ ถือถือถือว่าเป็นของ rare ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ชุดที่ผมต้องการนะครับก็คือชุดของก๊อตนะครับ ซึ่งผม ในนี้นะครับผมไม่มีสามชุดคือ ชุดของบอนย่านะครับ แล้วก็ ชุดของเซเลนะครับ แล้วก็ชุดของ ก๊อตเคียน่านะครับ ซึ่งผมเล่นผม ค่อนข้างใช้ก๊อตเคียน่าบ่อยนะครับ ในคลิปนี้เรา จะมาสุ่มเอาชุดนี้กันนะครับว่า เก้าพัน เพชรนี้นะครับ ต้องต้องเหลือไว้ให้ Hexure of Thunder ด้วยนะครับ ก็ผมไม่ค่อยอยากจะใช้หมดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถ้ามันเกินถ้ามันเกินงบประมาณก็ต้องหยุดไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า พูดพูดมาเยอะละ สิบกล่องแรก เอ้ยสิบครั้งแรก มา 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 มาดิ มาดิ สัก เฮ้ย ไอ้บ้า ต้องได้นะ รอบนี้ต้องได้นะ เฮ้ย ได้ของดีอยู่ เอ้า โคตรเกลือ เฮ้ย ออกให้ผมหน่อยเถอะพี่ อีกรอบนึงนะครับ ถ้าอีกรอบไม่ได้ผมพอจริงๆนะ มารอบนี้ผมจะไม่สคิปแล้วกันนะครับ ยังยัง ยัง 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 ยังไม่ออกอีกเหรอ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ใจคอ ใจคอในตู้พี่จะไม่มีให้ผมเลยเหรอ ฮะ เนี่ยผมต้องสุ่มสามสิบครั้ง เพื่อมาเอาชุด ชุดก๊อต เปิด อืม ดีใจ ดีใจ เฮ้ย เดี๋ยวขอดูชุดก๊อตก่อนนะครับ แม่
私が新しい衣装を着る日が来るとはね。
สวยงาม สวยงามจริงก๊อตของผม เฮ้อ ผมก็ต้องไปนั่งฟาร์มเพชรอีก สี่พัน กว่าเพชรนะครับ เพื่อจะไปเปิด May of Thunder นะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอเวลาไปฟาร์มก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้อ่ะ สั้นจริงๆครับมาแค่นี้แล้ว เพราะว่าอยากได้ชุดก๊อตนะ เพราะผมค่อนข้างใช้ Hexure of Void บ่อยนะครับ เพราะมันของมันเกือบครบหมดแล้วล่ะ เหลือแค่แรงของตัวละครแค่นี้แล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันการสุ่มกาชาในฮอนไกครั้งต่อไปนะครับ <laughs> บ๊ายบายครับผม